แกพ่อแกโทรมา
ฮัลโหลครับพ่อ อ๋อฉันไม่อยู่โรงเรียนครับ ตอนไหนนะครับพ่อ อ๋อตอนเย็นใช่ไหมครับพ่อพ่อจะไม่ว่างอะครับตอนเย็นตอนเย็นฉันต้องไปเตะบอลนะครับ ครับครับพ่อ ครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับพ่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเข้าเรียนแล้วครับ ครับสวัสดีครับ
แกเพื่อนแกโทรมา
ใครวะ ฮัลโหลสวัสดีครับ
เอาว่าไงอีดอกโธ่กูรอมึงตั้งนานแล้วเนี่ย อะไร ผู้ชายอะไรของมึงอุ้ยผู้ชายคนเมื่อคืนไม่แซ่บเลยกูจะบอกให้รู้ป่ะเมื่อคืนทุเรศมากเลยกูก็เปย์เงินให้ทุกอย่างเลยอะไรก็ไม่รู้ว่า เออ ตอนไหนตอนเย็นตอนเย็นกูไม่ว่างกูบอกพ่อว่ากูเตะบอลกูโกหกพ่อเนี่ย ห้าทุ่มได้ไหม แต่งหญิงได้ปะ แต่งหญิงนะ โอเคงั้นเจอกันเพื่อนสาวขอบคุณค่ะ